วันนี้เป็นการแถลงผลการปฏิบัติของชุดปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์โดยการนำของพันตำรวจโทสุริยะชัยเป็นควบคุมทีมปฏิบัติตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรมีนโยบายที่จะปราบปรามปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดอย่างจริงจังตำรวจแห่งชาติภายใต้การกำกับดูแลควบคุมสั่งการของท่านพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่าน พลตำรวจเอกไกรบุญทวดทรงท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจโท อัครเดชพิมลศรีท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ท่าน พลตำรวจโทสรายุทธสงวนโพไคท่านรักษาราชการแทนผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการสั่งการไปยังตำรวจภูธรภาคสาม ภาคสามนะครับโดยท่านพลตำรวจโทวัฒนายี่จีน รักษาราชการแทน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามนะครับท่านพลตำรวจตรี รพีพงศ์สุขไพบูลย์นะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม นะครับก็ได้มีการประชุมกำชับ ติดตามเร่งรัดการบัตรนะครับให้ตำรวจภูธรภาคสามทั้งแปดจังหวัดนะครับวันนี้เป็นผลการบัตรของจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่ง ภายใต้การดำเนินการนะครับของท่านพันเอกเชษฐา ครับเฉยชุ่มท่านรองผู้บังคับการที่ทำหน้าที่ควบคุม นะครับชุดปฏิบัตินะครับท่านพันตำรวจโทสุริยะชัยที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับก็มีการ ดำเนินการด้านการข่าวนะครับก็พบว่ามีผู้ที่ลักลอบขนส่งลำเลียงนะครับเพื่อกระจายให้กับกลุ่มลูกค้ารายย่อยในพื้นที่นะครับก็เป็น ยาบ้านะครับซึ่งลักลอบลำเลียงมาจากผู้ค้าชาวลาว นะครับ ก็ในเบื้องต้นก็มีการล่อซื้อจำนวน สี่พัน เม็ด นะครับแล้วก็กลุ่ม ผู้ต้องหานะครับก็ได้มีการนัดส่งมอบในเบื้องต้นก็นัดหมายที่จะส่งในมอบในพื้นที่ ของจังหวัดสุรินทร์แต่ปรากฏว่า ทางกลุ่ม ผู้ค้านะครับก็มีการ โยกเปลี่ยนที่นะครับก็ไปส่ง ที่บริเวณปั๊มน้ำมันที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับทีมงานก็สามารถจับกุมนักบินที่ นำยาเสพติดมาส่งได้ในในชุดแรก นะครับจำนวนสองคน นะครับต่อมาก็ทีมงานก็ได้ขยายผล นะครับ ขยายผลไปถึงผู้สั่งการผู้อยู่เบื้องหลังนะครับซึ่งเป็นผู้หญิง ก็สามารถ จับกุม ผู้ต้องหาได้เพิ่มเติมอีกหนึ่งคน รายละเอียดก็เดี๋ยวให้ท่านรองเชษฐาชัยชุ่มได้ ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ
ในส่วนของการยึดทรัพย์นะครับเราก็มีมาตรการในการติดตามขยายผลในการยึดทรัพย์นะครับ จำนวนทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท หนึ่งก็คือรถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิสีขาวนะครับก็จำนวนหนึ่งคันราคาทรัพย์สินประมาณ สามแสน บาทเศษนะครับแล้วก็เงินสดนะครับจำนวน สองแสน สามพัน บาทเศษนะครับแล้วก็จะมีสร้อยคอก็จะมีสร้อยข้อมือนะครับแปดรายการนะครับรวมทรัพย์สินที่ตรวจยึดได้ก็ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทเศษครับ
ครับสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดให้มีการปิดล้อมตรวจค้น เป้าหมายต่างๆ ทางชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ได้สืบทราบว่ามีกลุ่มบุคคลที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ได้มีการจำหน่ายยาเสพติดให้กับผู้ค้ารายย่อย พร้อมทั้งมีรายการโอนเงินเข้ากับบัญชีลาว จึงได้ทำการจับกุมปิดล้อมตรวจค้นได้ผู้ต้องหาหนึ่งคนคือนายสุภชัยนะครับ จากนั้นนายสุภชัยได้ขอใช้สิทธิตามมาตรา หนึ่งห้าสาม นะครับ ได้ยาบ้า แปดสิบสอง เม็ด ทำการล่อซื้อจำนวน สอง มัดหรือ สี่พัน เม็ดนะครับ ในพื้นที่เดิมทีว่าจะส่งในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ แต่สุดท้ายเขาโยกย้ายมาส่งในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษจึงทำการจับกุม พร้อมของกลางยาบ้า สี่พัน เม็ด และก็ของกลางที่เป็นยาบ้าที่เขาวางให้กับลูกค้าชาวลาวอีกประมาณ สี่ห้า จุดนะครับ จึงทำการตรวจยึดมา หลังจากนั้นจึงได้ตามไปจับภรรยาเขาซึ่งเป็นคนสั่งการ ที่อำเภอกันทรม แล้วก็นำไปยึดยาเสพติดที่ซุกซ่อนไว้ในป่าสาธารณะนะครับ ในพื้นที่กันทรมนะครับ อีกรวมยาบ้าทั้งสิ้น เก้าหมื่นหกพัน เม็ดนะครับ สำหรับยาบ้าล็อตนี้นะครับจะเป็น วายวันสีสีน้ำเงินนะครับ วายวันสีน้ำเงิน จะเป็น ซองสีสีน้ำเงินล้วนครับ
จับเลยก็ได้ครับ
ถ้าเป็นยาบ้าจากทางกรุงเทพ ตัวเม็ดยาจะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ถุงนี้จะเป็นสีออกฟ้าๆหน่อยไม่ไม่กรมท่าขนาดนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นสีแดงครับ เป็นยาบ้าที่มาจากชาวลาวครับ นำเรียนเพื่อทราบครับผมครับ